S C B Securities Present. Podcast by S C B S Research.
สวัสดีครับ นักลงทุนทุกท่าน แล้วก็ลูกค้า เอส ซี บี ทุกๆท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Bull or Bear Next Week รายการที่จะมาพูดคุยกันถึงแนวโน้มตลาดหุ้นไทยในสัปดาห์หน้าว่าจะ Bull หรือจะ Bear ในสไตล์คอนเซ็ปต์ของเรานะครับ สั้นๆ ง่ายๆ กระชับกระชับ แล้วก็ชิวๆนั่นเองนะครับ ก็เป็นประจำเช่นเคยนะครับ ที่จะพบกับเราสองคนนะครับ ผมพบชัยนะครับ แล้วก็พี่อ๋องเอกภาวินนะครับ ก็จะมาประเมินกันนะครับ ถึงตลาดหุ้นไทยในสัปดาห์หน้านะครับ ว่าจะออกมาเป็นอย่างไร สวัสดีครับพี่อ๋องครับ
ครับสวัสดีพบแล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยครับ
ครับผมนะครับ อ่า นะฮะ ก็ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาตลาดหุ้นไทยเราก็ถือว่ามีการปรับตัวกันขึ้นมาได้นะครับ จริงๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าขึ้นมาตั้งแต่ตอนช่วงของเดือนธันวาคมนี้เลยนะครับ ก็หลังจากที่ตลาดนั้น เอ่อ มีการหลุดลงไปนะครับ ต่ำกว่า หนึ่งพันหกร้อย จุดนะฮะ ก็มีการ rebound นะครับ แถวๆสัก อ่า ใกล้ๆ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จุดนะครับ ตอนนี้ก็เด้งมาแล้วนะครับ ขึ้นมานี่ก็ เอ่อ เรียกได้ว่าขึ้นมาใกล้ๆกับจุดสูงก่อนหน้านะครับ ที่พี่หยองก็เคยประเมินเอาไว้นะครับ ว่าแถวๆสักบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ ตรงเนี้ยนะครับ ก็ขึ้นมาเริ่มเริ่มจากใกล้ตรงนี้แล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเรามอง เอ่อ กันในสัปดาห์หน้านะครับ พี่หยองมองว่าพอมันเข้ามาใกล้ๆนะครับ จุดสูงก่อนหน้าตรงนี้เองเนี่ยนะครับ เราควรจะทำยังไงดีครับพี่ เราควรที่จะเริ่มเริ่มจะ take profit กันไปบ้าง ชะลอการลงทุนไปบ้าง หรือว่าอ่ะนะครับ เราคิดว่ารอบนี้น่าจะมีการผ่านนะครับ แนวต้านกันขึ้นไปได้แล้วครับพี่
เอ่อดูก็ยังยังต้องระวังแถวประมาณประมาณไฮเดิมอยู่นะครับคือ เอ่อภาพในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็อาจจะปรับตัวขึ้นมาทะลุเหนือความคาดหมายหน่อยนะครับเพราะว่ามีในส่วนของตัวแรงซื้อจากนักลงทุนต่างชาติเนี่ยนะครับเข้ามา เอ่อแล้วก็ช่วยดัชนีเนี่ยให้เริ่มเข้ามาใกล้แถวจุดสูงเดิมแต่ก็นั่นแหละคือมองแล้วแถวจุดสูงเดิมอ่ะก็ยังต้อง ยังต้องระวังภาพการ take profit อยู่นะครับเพราะว่าถ้าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยขึ้นมาประมาณสามครั้งแล้วอะนะครับไม่ผ่าน หรือเป็น triple top อะนะครับแถวหนึ่งหกห้าศูนย์ หนึ่งหกห้าแปดนะครับแล้วก็ ดูตัวสัปดาห์หน้าเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีอีเวนต์อะไรเท่าไหร่นักจากที่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีประชุมธนาคารกลางแล้วก็ ตลาดก็อาจจะคลายกังวลลงเพราะว่ารู้ผลประชุมแล้วหรือความชัดเจนแล้วอย่างเงี้ยแล้วก็ตีความว่าเฟดขึ้นดอกเบี้ยหรือว่าเร่งลด คิว อี อ่ะแสดงว่าเศรษฐกิจสหรัฐมันแข็งแกร่งนะครับก็เลยเป็นภาพแบบปรับตัวขึ้นแต่ว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยดูแล้วประเด็นก็ไม่ค่อยมีนักนะอืมบวกกับมันขึ้นมาแถวประมาณใกล้ไฮเดิมด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นช่วงแบบเข้าสู่ช่วงคริสต์มาสด้วยนะครับอาจจะวอลุ่มแบบแผ่วๆไปนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องระวังแรงขายนะครับแถวประมาณนั่นแหละกรอบบน หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบแปด จุดส่วนกรอบล่างเนี่ยก็ใช้เป็นจุดติดตามด้วยนะครับอยู่ที่ หนึ่งหกสามศูนย์ ถ้าเกิดว่าเริ่มต่ำกว่าเนี่ยอาจจะเป็นสัญญาณลบหรือว่าภาพการชะลอตัวอ่อนตัวที่มีโอกาสจะย้อนลงมาแถวประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ได้เพราะดูในภาพรวมเนี่ยก็เหมือนกับว่าตลาดก็ยังเป็นภาพสวิงขึ้นสวิงลงในกรอบอยู่นะตอนนี้ก็ขึ้นมากรอบบนแล้วใกล้ๆแล้วก็นั้นก็ลองโดนภาพของการ take profit อีกครั้งหนึ่งสรุปก็คืออาจจะขอมอง bear ต่อจากสัปดาห์ก่อนละกันที่แบบมันมันขึ้นมาผิดคาดนะครับแต่ว่าเนื่องจากมันใกล้กรอบบนเดิมแล้วอะอืมก็เลยระวังภาพของการอ่อนตัวในสัปดาห์หน้าครับผม
อืม อืมครับผมนะฮะก็พี่หยองก็มองสัปดาห์หน้านะครับว่าน่าจะออกมาเป็นการพักตัวนะครับอาจจะมีมองมองเป็น bear แล้วกันนะครับเพราะว่าก็ขึ้นมาใกล้ๆนะครับแนวต้านจุดสูงนะอย่างที่พี่หยองก็เคยประเมินกันไว้ก่อนหน้านี้ด้วยนะฮะแล้วก็ถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะครับเรื่องของการลงทุนถ้าพี่หยองมองว่าควรจะต้องต้องระมัดระวังนะครับเรื่องของบริเวณแนวต้านนะครับแบบนี้เนี่ยพี่หยองจะแนะนำนักลงทุนยังไงดีนะครับว่าควรที่จะระมัดระวังนะครับในตอนช่วงนี้นะฮะอย่าเพิ่งเข้าไปซื้อเยอะนะครับหรือว่าเราก็เรียกได้ว่าเป็นการปิดจอรอไปปีหน้าเลยนะครับหรือว่าถ้าหุ้นตัวไหนที่แบบผมอยากซื้อจริงๆเลยเนี่ยนะครับย่อตัวลงมาเนี่ยน่าจะซื้อได้นะครับพี่พี่หยองมีคำแนะนำยังไงดีครับ
อืม ครับก็อาจจะอาจจะแบบเป็นเป็นภาพการการ take profit บ้างนะจากที่แบบปรับตัวขึ้นเพราะเราก็เห็นแล้วว่า ตลาดมันก็ยังยังคล้ายๆเป็นการแบบเคลื่อนไหวในกรอบ
ครับ
ผันผวนสวิงขึ้นสวิงลงนะครับเราก็ใช้แบบจังหวะที่แบบพอมีกำไรแล้วก็เป็นแบบภาพของการ take profit บ้างแล้วก็ การเข้าช่วงนี้อาจจะเป็นลักษณะของการความจริงตลาดก็เป็นการการ trading มาสักระยะแล้วนะครับก็ยังเป็นแบบในเรื่องของตัว
อืม
selective buy อยู่นะครับแล้วก็ อาจจะมาดูในพวกตัวกลางตัวเล็กละกันเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าสัปดาห์หน้ามันอาจจะ แบบ volume มันหายไปจากเข้าช่วงคริสต์มาสนะเพราะนั้นตัวใหญ่เนี่ยมันอาจจะอาจจะดูแล้ว volume อาจจะไม่ค่อยเยอะนะครับหรือว่าพวกกลุ่มนี้อาจจะเริ่มแบบชะลอตัวหรือขึ้นมาเยอะแล้วนะครับแต่ว่าตัวที่เหวี่ยงไหวได้ดีกว่าเนี่ยอาจจะเป็นพวกแบบตัวเก็งกำไรในหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กละกันนะครับอันนี้ให้ โฟกัสใน ในหุ้นกลุ่มพวกนี้นะครับซึ่ง
อืม
ถ้าลองดูเนี่ยอิงจากตัวสัญญาณตัวเทคนิคอลด้วยเนี่ยนะครับแล้วก็เหมือนมีแบบเริ่มมีโฟ เข้ามาเนี่ยนะครับก็ดูกันกุลละกันนะฮะผมว่าอาจจะขึ้นไปแถวประมาณใกล้ไฮเดิมได้ ห้าจุดสี่ศูนย์ ห้าจุดห้าศูนย์ บาทนะครับรับแถวประมาณห้าบาทต้นๆหรือจะเป็นตัว อาร์ เอส อย่างเงี้ยดูแล้วราคาก็เริ่มสร้างฐานระยะสั้นได้ละนะครับมีโอกาสจะเป็นภาพของการการปรับตัวขึ้นมาแถว มีแนวต้านประมาณยี่สิบสองบาทนะครับแล้วก็ถัดไปเนี่ยอยู่ที่บริเวณสักประมาณ ยี่สิบสามจุดสี่ศูนย์ บาทนะครับอันนี้คือพวกพวกตัวกลางตัวเล็กนะครับที่แบบอาจจะเอาตัวซิ่งหน่อยนะครับส่วนถ้าเป็นตัวหลักๆเนี่ยนะครับก็อาจจะลองดูตัวในส่วนของพวกกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากมาตรการภาครัฐละกันนะครับเพราะว่าคาดว่าน่าจะมีตัวออกมาตรการยิ่งใช้ยิ่งได้นะเออใช่ไหมมันชื่อมาตรการนี้ปั๊บจำไม่ได้ละเออที่แบบ
ครับ อืมครับโอ้
เอาไปลด ลดภาษีได้อะนะครับอืมน่าจะออกมาช่วงปลายปีนะครับแล้วก็ได้ข่าวว่า
ครับครับ แล้ว ครับ
ตัวเอ่อการใช้จ่ายอะต่อคนเนี่ยอาจจะแบบสูงเหมือนกันนะประมาณแบบ
อืม
เกือบเกือบห้าหมื่นบาทต่อคนเลยนะครับอันนี้ก็ จะได้ประโยชน์ต่อพวกค้าปลีกที่แบบบินใหญ่ๆอะนะครับที่แบบ
ครับ
ต้องแบบช็อปทีนึงแบบหลักหมื่นอย่างเงี้ยอย่างเช่นโฮมโปรพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างเงี้ยเออหรือว่าเป็นแบบ ซี อาร์ ซี อย่างเงี้ยนะครับก็ดูแล้วให้ลองดูนี่ละกันนะครับอาจจะเป็นภาพของการการปรับตัวขึ้นได้จากมาตรการนี้นะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งอาจจะเป็นพวก อี วี นะครับที่
ครับ
กระแสในช่วงนี้ก็มาแรงนะครับแล้วก็มีตัวมาตรการภาครัฐด้วยแต่จะไปดูที่แบบกลุ่มต่อเนื่องละกันเพราะว่าอย่าง
โอ้ครับพี่
อี เอ็ม ปรับตัวขึ้นมาเยอะแล้วนะครับอาจจะดูพวก
อืมครับ
ผลิตชิ้นส่วนรถยนต์นะครับน่าจะได้ประโยชน์ในส่วนของการเปลี่ยนโมเดลนะครับไปสู่พวก
อืม
รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยนะครับแล้วก็พวกผลิตชิ้นส่วนเนี่ยน่าจะได้ประโยชน์อย่าง Apico High Tech อย่างเงี้ยนะครับดูแล้ว
อืม
หุ้นยังขึ้นมาเยอะแต่ว่ายังเทรด พี อี ไม่แพงนะเพราะนั้นโมเมนตัมในการปรับตัวขึ้นได้ต่อเนี่ยก็มีโอกาสอยู่ลุ้นไปถึงประมาณแบบใกล้ๆสามสิบบาทได้นะครับก็ลองดูกลุ่มต่างๆที่บอกไปแล้วกันนะครับผมสำหรับกลยุทธ์
อืม ครับ
Selective Buy ที่ยังใช้อยู่ครับ
อืมครับผมนะครับอ่ะนะฮะก็ สรุปกันนะครับว่าในส่วนของสัปดาห์หน้านะครับพี่อ๋องก็มองไว้นะครับว่าน่าจะเป็น bear นะครับผมก็อาจจะมีโอกาส ขึ้นไปได้อีกเล็กน้อยนะครับในส่วนของเซ็ตนะฮะก็น่าจะขึ้นไปใกล้ๆนะครับแนวต้านนะครับซึ่งเป็นจุดสูงเดิมนะครับแถวๆสัก หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบแปด แถวนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของแรงขายการออกมาด้วยนะครับส่วนกรอบล่างพี่อ๋องก็มองไว้ที่แถวแถวหนึ่งหกสามศูนย์นะครับแล้วก็ถ้าหลุดลงมาต่ำกว่านี้ก็อาจจะลงมาถึงแถวๆ หนึ่งพันหกร้อย จุดได้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ยังเป็นลักษณะของการสวิงขึ้นลงซะเป็นส่วนใหญ่นะครับผมดังนั้นเนี่ยในตอนช่วงนี้แนะนำนะครับว่าให้เป็นลักษณะของการ selective buy กันไปนะครับหุ้นใหญ่เองอาจจะมีการพักตัวนะครับจากเรื่องของ มูลค่าการซื้อขายที่อาจจะเริ่มเบาบางกันไปนะครับผมก็ลองดูทางของหุ้นไซส์กลางไซส์เล็กนะครับที่อาจที่น่าจะวิ่งได้ดีกว่านะครับมี flow ไหลเข้าอย่างทางด้านของตัวกันกุลนะครับอันนี้พี่อ๋องก็มองเอาไว้ว่าน่าจะขึ้นไปแถวๆสักบริเวณ ห้าบาทสี่สิบ แล้วก็ห้าบาทห้าสิบนะครับแนวรับก็แถวๆสักบริเวณใกล้ๆห้าบาทนะครับแล้วก็อีกหุ้นหนึ่งก็เป็นทางด้านของตัว อาร์ เอส นะครับก็ มองทางด้านของแนวต้านนะครับน่าจะขึ้นไปได้ถึงยี่สิบสองแล้วก็ยี่สิบสามบาทสี่สิบนะครับ ส่วนทางด้านของหุ้นตัวใหญ่นะฮะหุ้นตัวใหญ่นะครับทางด้านของหุ้นที่ได้ประโยชน์จากมาตรการภาครัฐนะครับที่น่าจะออกมาในตอนช่วงปลายปีนะครับแล้วก็ต่อเนื่องจนถึงปีหน้านะครับเน้นเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยบินใหญ่ๆอย่างทางด้านของหุ้น Home Pro แล้วก็ ซี อาร์ ซี นะครับแล้วก็อาจจะเกาะกระแส อี วี นะอย่างทางด้านของหุ้นที่ยังขึ้นไปไม่เยอะอย่างตัว เอ เอช นั่นเองนะครับก็มองว่าน่าจะขึ้นไปได้ถึงแถวๆสามสิบบาทนะครับผมอ่ะนะอันนี้ก็คือสรุปนะครับมุมมองของพี่หยองในสัปดาห์หน้าต่อที่ทางตลาดหุ้นไทยนะครับก็ตอนช่วงนี้ก็เรียกได้ว่าเข้าสู่ช่วงปลายปีแล้วนะครับมูลค่าซื้อขายอาจจะดูเบาบางลงไปแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการสวิงของตลาดด้วยนะครับก็ต้องใช้ความระมัดระวังในการลงทุนด้วยนะครับอ่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่อ๋องมากเลยนะครับแล้วก็ก่อนจากกันไปตรงนี้นะครับก็ทางของนักลงทุนท่านใดนะครับที่ฟังคลิปนี้แล้วนะครับชอบใจนะฮะก็รบกวนนะครับฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับทางของทีมงานทุกคนนั่นเองนะครับวันนี้นะครับผมแล้วก็พี่อ๋องนะครับในรายการ Bull or Bear Next Week ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในสัปดาห์ถัดไปวันนี้เราสองคนลากันไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ